สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง GGB Studio นะผมก็ติดตามกันต่อเนาะ story ระหว่างเสียไม่ได้กับฮิโรชิก็เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับผมสำหรับ story 100 ใบใน Star Town นั่นเองเนาะก็อย่างที่รู้กันเมื่อวานนะผมเป็นฝั่ง SMD นะถ้าใครติดตามเป็นฝั่ง SMD เนี่ยที่พยายามทอนคืนบ้างนะผมหลังจาก 2 วันแรกมาเนี่ยดูเหมือน ฮิโรชิเนี่ยทำสกอร์นำห่างไปเลยอะ จนเหลืออีกแค่ 10 เคสเองเท่านั้นก็จะเอาชนะใน story นี้ไปได้ปรากฏว่าเมื่อวานนะครับผม SMD ครับขยับสกอร์ขึ้นมาอยู่ที่ 54 หรือ 55 นี่แหละผมไม่แน่ใจนะเขาเล่นกันดึกมากนะเมื่อวาน แล้วก็มาวัดกันก็คือวันนี้นะผมก็คือวันนี้คือผมไม่ไปดูไม่ทันในช่วงที่เขา fight กันนะแล้วผมคิดว่าโอกาสที่ SMD จะชนะเนี่ยก็มีอยู่ แต่ความได้เปรียบจริงๆแล้วเนี่ยฮิโรชิมีความได้เปรียบเพราะว่าสกอร์เหลือแค่ไม่กี่เคสเองจะเลือกเล่นแบบไหนก็ได้เลยเพราะว่าสถานการณ์ได้เปรียบนะผมแต่ปรากฏว่า fight ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา คือเป็น fight ที่ฮิโรชิเนี่ยเล่นเกมเร็วนะผมไปบุกบ้านเสียไม่ได้ในขณะที่เสียไม่ได้เนี่ยอาจจะยังเซตของอะไรยังไม่ครบยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่นะผมก็คือเป็นวิธีการเล่นที่ฮิโรชิถือว่าวางแผนได้ดีนะผมวางแผนได้ดีเล่นเกมเร็วเลยวิธีการเล่นก็คือพยายามที่จะเอาศพออก จากบ้านก็คือจากที่ผมดูนะใน Star Town เนี่ยเหมือนกับว่าใครที่เล่นบ้านเนี่ยเหมือนจะเสียเปรียบคนที่มาบุกในบ้านบุกจากข้างนอกก็คือฮิโรชิเหลือไม่กี่เคสพยายามที่จะตีล้มแล้วก็ศพออกพุ่มออกไปเลยจะได้กี่ศพก็แล้วแต่ก็คือพยายามที่จะตีล้มเอาศพออกเอาศพออกก็คือเหลืออีกไม่กี่เคสเองอ่ะก็จะชนะก็ใช้วิธีการเล่นแบบนี้ในจังหวะที่เสียไม่ได้ยังไม่พร้อมยังเตรียมอะไรหลายอย่างยังไม่ลงตัวก็คือฉวยโอกาสเล่นเร็วเลยจน สามารถเอาชนะใน story นี้ไปได้ด้วยสกอร์ 100-54 นะ ก็จบลงไปแล้ว แต่ว่ามันมีเหตุการณ์ต่อเนื่องนิดนึงก็คือ story นี้จบไปแล้วนะ 100 ใบ แต่ว่าเหมือนกับมีประเด็นอะไรกันสักอย่างนะผม เหมือนกับฝั่งฮิโรชิเนี่ยไป โพสต์ในทวิตแล้วมีประเด็นกับเสียไม่ได้ต่อก็คือเสียไม่ได้ก็คือจะเล่นต่ออีกในกรณีใหม่ไม่เกี่ยวกับ 100 ใบครั้งที่ผ่านไปแล้วก็คือฮิโรชิโอเคชนะไปแล้ว แล้วผมก็คือจะเล่นใหม่ในเรื่องใหม่ที่ซื้อก็คือในฝั่ง ฮิโรชิไปโพสต์แซะอะไรสักอย่างในฝั่ง SMD ก็คือจะเล่นต่อ100ใบนะผม แต่ว่าเหมือนกับสภาจะให้เล่นแค่ 50 ใบนะจากที่ผมดู แล้วไม่รู้ว่าฮิโรชิจะมาต่อ story จะมาเล่นหรือเปล่าอ่ะจะมาเล่นใน story ครั้งนี้หรือเปล่าเหมือนกับฮิโรชิเหมือนกับ รู้สึกไม่แฟร์สักเท่าไหร่ที่สภาให้เล่นในขณะที่ฮิโรชิยังไม่ได้ต่อรองอะไรเลยทั้งนั้นนะครับผมก็ต้องดูกันต่อไปครับ story นี้เดือดแน่นอนนะผมก็คือเหมือนกับจบไปแล้วแต่ว่าไม่จบมีประเด็นใหม่ขึ้นมาให้ติดตามกันต่อนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ